ผมอยู่กับเกมปลูกผักอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะก็ เป็นตอนนี้เป็น part ที่3แล้วนะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งตั้งแต่ EP 2 part 2มาผมได้ซื้อนี่ครับเม็ด daffodil มานะครับนะ แล้วผมสามารถปลูกได้หรือยังเหรอครับทุกคนถาม ได้แล้วครับผมสงสัยเกม bug นะทุกคนปลูกแครอทไว้เลย นี่มันตัวไวไง <laughs> ตัวอย่างไว ดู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  แครอทแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ย แครอทนะครับนะ แครอทก็ไม่ได้อะไรมากแล้วเนาะไม่ได้อะไรมากแค่แครอท กี่บูดกี่บูด กี่บูด52บูดโอเค52บูดโอ้โหโอ้โหกระบองเพชรทำไมมันใหญ่จังวะเพื่อน <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย แล้วอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคนช่างเถอะ <laughs> ช่างเถอะครับ เรามายุ่งกับสวนบ้านของเราดีกว่า สวนเรานี่มันแน่นหนาจริงๆจนแคบแหลกเลยเกมแคบแหลกเลยทุกคน เก็บรัวๆเก็บรัวๆรัวๆมีสตรอเบอรี่ผลทองด้วยว้าวสตรอเบอรี่ผลทอง โอเค บางผลก็ โอ้แหลก แหลกเฮ้ย โอเคนะ พวกนี้เนี่ยหมดแล้วมั้ง นะ หมดแล้วปะใช่ไหมทุกคน หมดแล้วใช่ไหมครับโอเคหมดแล้วอุ้ย วายวายแม่วายชิแม่ วายชิแม่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไหนวะเนี่ยสตรอเบอรี่ไหนวะเนี่ย โหสตรอเบอรี่เต็มเลยอะสตรอเบอรี่เต็มเลยสตรอเบอรี่ มันทุกคน เวทสตรอเบอรี่ไม่ใช่ มีกบบลูเบอรี่ทองเอ้ยสตรอเบอรี่ทองด้วยว้าว ตมเลยแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรผมตาถั่วผมเป็นคนตาถั่ว <laughs> ผมเป็นคนตาถั่วผมมองไม่เห็นทุกคนครับผมเป็นคนตาถั่ว แล้วนี่อะไรเนี่ยดอกอะไรเนี่ยไม่ช่างมันเถอะไม่รู้จักมันเถอะ ดอกอะไรไม่รู้ทุกคนช่างมันเถอะ นะ ก็ แปลงละไปซื้อของ ก็วันนี้เราปลูกต้นใหม่มานะครับนะ I want to say your tree เราดูเลย What 14,536 บูท Oh my god What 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 the fuck ทำไมโคตรเยอะใช่ไหมเลยว้ายว้ายแม่ว้ายแม่สตรอเบอรี่ตัวใหญ่ว้ายแม่ว้ายแม่ทำไมวันนี้โอ้โห ราคาเป็นหมื่นได้เป็นหมื่นได้สตรอเบอรี่ขวดใหญ่มาทุกคนโอ้ my god แต่ก็เนาะ ก็ไม่ได้อะไรมาก ก็ไม่ได้อะไรมากนะทุกคน ก็ไม่ได้อะไรมาก อันนี้เท่าไหร่ครับ250 285บูทโอ้285บูท285บูท โอเค ในราคาเป็นบ้างเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นดอกนะเป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้เนี่ยสงสัยซื้อโตเมโต้มาเยอะๆสวนมะเขือเทศโอ้ อะไรวะเนี่ย ต้นอะไรวะไม่รู้ครับคนเล่นใหม่ ไม่รู้ครับ ปลูกต่อคน ปลูกกันต่อ ไอเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ย ผมมาเคลียร์แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะไอเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยผม มันเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละลำบากผมอีกโอ้สภาพฉัน โหสภาพ ลำบากฉันอีก โอ้ย แหลกแหลกเกมแหลกเกมแหลกโอ้โห เกมแหลกเพราะคนนั้นเลยเกมแหลกเพราะคนนั้นเลย ทุกคนครับเกมแหลกเพราะคนนั้นแท้ๆไง โอ้โหแหลกแล้วเนี่ยแหลกแล้วเนี่ยแม่ขาใจเย็นๆไอ้ โอ้โห เอาผมแรกเลยนะแม่โอ้ยเอาผมจะแรกเลย3,500บูท3,500บูท3,500บูท หรือ1,000มันอะตาสวยนะโอ้ แล้วดูผม นะ แล้วดูบ้านผมดิ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมัน เศร้า เศร้าว่ะ ผมเศร้ามากเลย ผมเศร้ามากเลย คนนั้นยิ่งเศร้ากว่าผมอีกคนนั้นอะเนี่ยไอ้แปลงข้างผมอะก็เศร้าอีก ดูดิ ไอ้ผมบริจาคเขาหน่อยก็ได้มา บริจาคเขาหน่อยก็ได้มาโตเมโต้ ผลทองเนี่ย มันมาผมบริจาคเขาหน่อยก็ได้ มา เอาไหมครับ มาไหมครับ คุณเบคอน โอเค บริจาคเฮ้ยแต่ผมก็ เห็นใจแทนเขานะผมก็เห็นใจแทนเขานะ ไม่รับเงินเฮ้ย ไปใส่ลุงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะสตรอเบอรี่ใส่ลุงโอ้ยสตรอเบอรี่ใส่ลุงโอ้ยสภาพสตรอเบอรี่สตรอเบอร์ใส่ลุงสตรอเบอร์ใส่ลุง โอ้ผลไม้ใส่ลุงก็มาเว้ย ขอป้อนหน่อยคอน ป้อนป้อนดิเฮ้ย 1.18 hunger โอ้ย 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 เติมไปเติมมาอยู่นั่นแหละ ให้ค่าลำบากจังเลย ให้ค่ามันลำบากจัง เออ ให้ค่ามันลำบากจริงๆ ป้อนอาหารก็ป้อนไม่ได้ โอ้ย เดินไปเดินมาอย่างนั้นแหละ เดินไปเดินมาอย่างนั้นแหละ โอ้ยพี่ชาย โอ้ย ผมขายผลไม้ ผมคิวเขา ผมคิวสัตว์เลี้ยงทิ้งแล้ว เดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้นแหละ โอ้โห แหลกแหลก แหลกกว่าคนอื่น โอ้โห แหลกกว่าคนอื่น ไป sell sell อันนี้ลิงที่ sell ครับซื้อ 5,617 บูท ว้าว 5,617 บูท โอ้ 5,617 บูท Welcome to my stand ครับ ผมขอดูเกียร์หน่อย เกียร์ 50,000 บูท โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วมัน <laughs> โอ้ แล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไร ชีวิตมันเศร้าสุขเศร้า ชีวิตมันเศร้าสุขเศร้า ดูดิ restock รีซีที มันสต็อกเลย restock หมดเลย บลูเบอร์รี่มาหนึ่งก็ได้มา บลูเบอร์รี่ มา มาเถอะ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่มาก็ได้ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่มันก็ได้มา บลูเบอร์รี่ ว้าย ว้ายแม่ 1.11 กิโล เฮ้ย มานี่ดิ กระต่าย เฮ้ย เฮ้ย มานี่ดิ เฮ้ย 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 เออ 3.30% hunger โห ไม่มีเกียร์ที่มันน่าสนใจให้ผมซื้อเลยอะแล้ว มีเกียร์ผมซื้อเลย น่าสนอะ มีเกียร์ให้ผมซื้อเลย เออ ไม่มีเกียร์นะ นี่ แล้วบลูเบอร์รี่เปียกทำไงได้ เวท แล้วไอ้พวกเปียกเนี่ยทำอะไรทุกคนพวกเปียกทำไงอะ ทุกคนบอกผมหน่อยครับไอ้พวกที่มันเช่นบลูเบอร์รี่ที่มันเปียกเปียกเนี่ยทำไง มันทำอะไรได้หรือว่าป้อนสัตว์อาหารได้หรือเปล่าครับ มันป้อนอาหารได้หรือเปล่าป้อนสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าทุกคน ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์ <laughs> ใต้คอมเมนต์นะไอ้พวกผลที่มันเปียกๆอ่ะเราสามารถอันนี้ได้ไหมป้อนอาหารสัตว์เลี้ยงหรือเอาไปขายได้ไหมนะครับป้อนสัตว์เลี้ยงได้ไหมสัตว์เลี้ยงอ่ะ มันป้อนได้ไหมนะฮะ ลองดูดิ ผมลองดูดิ อ๋อขยับไปขยับมานั้นแหละ โอ้ย ผมเหนื่อยกับเกมนี้เรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ย ดู ว่าดูดิ อ๋อ นี่สัตว์เลี้ยงได้ผลเปียกสามารถให้สัตว์เลี้ยงได้อย่างเดียวขายไม่ได้โอเค ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะครับนะไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว ไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วทุกคน เดี๋ยวใกล้ปิดคลิปแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวใกล้ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อน ไปซื้อไปขายนะ 5,669 บูทเอ้ยแหลก ดูมาเลยที่ restock ในอีก48 วินาทีมาดูกันว่าจะ restock ถึง watermelon ไหมนะฮะ ผมรอเลยผมรอเลยผมยืนรอเลยตอนเนี้ย ทุกคนครับผมยืนรอเลยตอนเนี้ย ผมยืนรอ เลยทุกคน21 วิ20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 restock บัง corn โอ้มันได้แค่นี้ restock ได้ถึง corn นะทุกคนไม่เป็นไร เราได้ปลูกต้น corn มานะฮะ ปลูกต้น corn นะ โอเคก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้า part 4กันนะ สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม บุย